สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเล่นกับบ้านหลังนี้กัน อันนี้ต่อ อี พี สองนะจำ อี พี หนึ่งได้เปล่าที่ไม่ได้ไปดู อี พี หนึ่งไปดู อี พี หนึ่งก่อนนะ ก็จะทำกันเปิดออกมา นี่ วันนี้ฉันจะนั่งกินข้าวก่อน เดี๋ยวฉันจะนั่ง เดี๋ยว ขออนุญาตทำให้ น้องนั่งก่อนนะ ไม่ต้องนั่งเถอะ แต่ความจริงมันนั่งได้แหละทุกคน แล้วก็เราก็จะมากินข้าวกล่องกัน วันนี้จะกินอันนี้ก่อน ว้า คนจะเข้าไปในตู้เย็นแล้ว งำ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  นี่ มาดูกันต่อ มาต่อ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  กิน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 เสร็จแล้วก็เก็บเข้าไปในตู้เย็น วันนี้ไปดูวิวถ่าย รูปกันดีกว่า ดูกล้องถ่ายรูปกัน นี่ก็จะเป็นกล้องถ่ายรูปนะกระดาษ เดี๋ยวจะให้ดูกระดาษข้างหลัง นี่จะเป็นรูปนะ เดี๋ยว หยิบภาพขึ้นมาก่อน นี่ ภาพค่อนข้างจะอะไรกัน มันก็เลยจะไม่ค่อยชัดหน่อย เอ้ย ก็เก็บเอาไว้ น้องหิวเอาน้องแฮมสเตอร์ออกมาเล่นดีกว่า น้องแฮมสเตอร์น่ารักจัง น้องแฮมสเตอร์เก็บ ดูก่อน ว่า ต้องเดินทางต่อ โอเค ไปเดินทางกันต่อกัน เข้าไปในประตูรถเลย ฮึบ แล้วก็บืน บืน โอ้ย บืน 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 บ๊ายบาย รักทุกคนนะ และอย่าลืมมาดูคลิปของพวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย